ช่วงที่สองของรู้ทันการเมืองไทยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทยรวมไปถึงฝากน้ำก้านตองที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอไลฟ์สด YouTube ด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้มาดูรัฐบาลอนิจจังกันหน่อยนะคะ ที่นำโดยนายกแพทองธาร คือในเมื่อไม่ยึดติดในตำแหน่งแล้วเนี่ย แต่การร่วมรัฐบาลระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยหลายคนจับตาว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงต่อไปเหมือนกันนะคะ
คือ คือผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ ในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ซึ่งเป็นเก้าอี้ดนตรีอยู่แล้วนะครับรัฐมนตรีจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่มีอะไรที่พูดง่ายๆว่าไม่ได้เป็นหุ้นส่วน
อ่าใช่
ก็จะต้องหมุนเวียน
อ่าเขาตอบแทนแล้ว
ในระยะเวลาหกเดือนถือว่า
อ่าเขาตอบแทนแล้ว
ถือว่าตอบแทนกันไปแล้ว
อ่า
ดังนั้นเนี่ยนะครับในส่วนของพรรคเพื่อไทยก็มีแรงกระเพื่อมมากที่สุด ส่วนครม.ของพรรคร่วมอื่นใดนั้นเนี่ยมีปัญหาน้อยมาก นะครับแทบจะไม่มีการปรับครม.เลยก็ว่าได้ ส่วนนี้นะครับที่จะปรับออก ซึ่งเนี่ยนะครับก็ถ้าปรับแล้วจะมีผล ก็คือปรับภูมิใจไทยออกซึ่งเสียงมันจะปริ่ม และที่สำคัญภูมิใจไทยเขามีของ
อ่ามีของใช่
ที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือความสัมพันธ์ กับวุฒิสภา เสียงเกินสองในสาม นะครับเพราะฉะนั้นรวมกระทั่งอื่นใดที่พอที่จะอนุมานคาดการณ์กันได้ ผมยังไม่เชื่อว่าพรรคเพื่อไทยจะกล้าที่เอาพรรคภูมิใจไทยออก ส่วนพรรคอื่นนั้นเนี่ยนะครับซึ่งเขาเขาต้องรักษาตนรักษาตัว ต้องมีหน้าที่ไม่ขัดใจ และถ้าขัดใจก็จะขัดใจอย่างสุภาพ นะครับเช่นพรรคประชาชาติอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับแถลงการเรื่องบ่อนคาสิโนว่าไม่ไม่รับร่างเนี่ย แต่ว่าเนี่ยนะครับภูมิใจไทยซึ่ง ก็เห็นปรากฏการณ์ใหญ่และก็เขาก็รู้จักนะครับว่าท่วงทำนองอย่างไรเนี่ยนะครับที่จะ ว่า พรรคเพื่อไทยนั้นจะกล้ากับเขาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเขายอมเนี่ยนะครับยอมสลับกระทรวงเนี่ยหลังจากนั้นเขาก็จะถูกกดขี่ตลอด
ใช่
เพราะฉะนั้นเขาต้องยืนแข็งจนถึงนาทีสุดท้ายเป็นศาลาวัดใจว่าจะกล้าปรับเขาออกหรือเปล่า
อืม
นะครับเพราะแต่ละคนก็มีฤทธิ์มีเดชทีนี้กฎหมายเนี่ยนะครับ
อืม
ก็คือรัฐบาลไปไม่ได้เพราะกฎหมายมันต้องผ่านวุฒิสภา นะครับยกเว้นว่ารัฐธรรมนูญประกอบรัฐธรรมนูญกฎหมายเกี่ยวข้องกับการปฏิรูปก็ประชุมร่วมกัน
ค่ะ
แต่ว่านี่นะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้ากฎหมายทางการเงินมันไม่ผ่าน นะครับสภาผู้แทนราษฎรก็ปริ่ม วุฒิสภาก็แพ้ขาด ยังไงก็อยู่ไม่ได้อยู่ดี
อืมถ้าจับจังหวะทางการเมืองอะค่ะ การที่รัฐบาลรอให้ผ่านงบไปก่อนหรือรอเรื่อง สี่สิบสี่ สสของพรรคก้าวไกลก่อนเนี่ย มันน่าจะเหมาะกว่าการมาปรับในช่วงนี้ไหมคะ
ก็คือเรื่องราวเนี่ยนะครับข่าวคราวเรื่องการปรับครม.เนี่ย มันถูกจุดพลุเพื่อที่จะเบี่ยงเบนความสนใจ เพราะเรื่องที่กำลังจะเดินมาถึงก่อน ก็คือเรื่องของคุณทักษิณ
อ่า
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของคุณทักษิณจับตาวันที่สามสิบ ก็ ก็จะเห็นประกาย เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยนะครับของในส่วนของนายกอุ๊งอิ๊งนั้นจะอยู่หรือไปไม่ใช่ตัวคุณอุ๊งอิ๊งนะ มันอยู่ที่คุณทักษิณ
อ่าใช่
นะครับถ้าคุณทักษิณมีเหตุหรือมีข้าวลางว่าจะมีเหตุเนี่ย นะครับแล้วก็เห็นทิศทางชัดเนี่ย ดุลภาพทางการเมืองมันก็เปลี่ยน นะครับทีนี้เนี่ยในพรรคเพื่อไทยมันก็มีแรงกระเพื่อม
อืม
เช่นอดีตรัฐมนตรีเนี่ยนะครับที่ผ่านมา บางท่านเนี่ยยื่นใบลาออกไปแล้ว
อืม
นะครับนี่มันแรงกระเพื่อมเนี่ยจะเริ่มมากตามลำดับ และไอ้คนที่ไปจ่อคิวเนี่ย นะครับแล้วก็ยืนในรอกันจนไอ้ไอ้สำนวนไทยว่ารอกันจนไอ้แหวนหลวมเนี่ย <laughs> คือหมายความว่าอึดอัดและสถานการณ์นี้เขาก็ต้องการจะตอบแทนให้ครบภายใต้เก้าอี้ที่จำกัดจำเกียเนี่ย นะครับอย่างไรก็ตามนั้นในส่วนของพรรคเพื่อไทยเนี่ยคงจะคิดจะต้องปรับ เพราะว่าต้องการจะตอบแทนให้ครบถ้าจะมีเหตุอันเป็นไปนั้น นะครับนอกจากคำพูดแล้วเนี่ยมันอาจจะครั้งหน้ามันอาจจะไม่เพียงพอนะถ้าคุณทักษิณมีอันเป็นไปเนี่ยมันจะเกิดแรงกระชากใหญ่ทางการเมืองเพราะกระแสมันไม่ได้ขาดลอยเหมือนเดิมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ย
อืม
ผมว่าดูกันเป็นตอนๆนะครับเพราะว่าข่าวที่จะมีการปรับคนนี้ออกนะครับ
อืม
คือถ้าปรับได้รายชื่อคงไม่น่าผิดพลาดแต่รายชื่อคนเข้าเนี่ยก็คงจะต้องดูเป็นคนๆไปแต่รายชื่อคนออกเนี่ยก็คงจะต้องเป็นตามนั้นนะ
อืม ถ้าไปดูแต้มต่อของพรรคภูมิใจไทยอะค่ะ วันนี้มีการพูดถึงเอกสารหลุด ที่อ้างถึงข้อมูลที่ ดี เอส ไอ มีอยู่ในมือเนี่ยก็คือโพยล็อกเบอร์ ยี่สิบ กลุ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบ คน
อืม
เห็นว่ามีทั้งนายพลทหารตำรวจรวมถึงบุคคลทุกแวดวงติดอยู่ในโพยนะ เพื่อเปิดตลาดดูดสว โดยเฉพาะกลุ่มสายสีน้ำเงินอ่อนอ่าตรงนี้คุณจตุพรมองไงบ้างคะ
อืม คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้ที่ผมอธิบายให้ฟังว่า เส้นทางเนี่ยนะครับที่วุฒิเนี่ยยื่นผ่านประธานวุฒิ นะครับส่งต่อไปยัง ศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งเนี่ยนะครับทั้งคุณภูมิธรรมและคุณทวีเนี่ยเรื่องนั้นไปเร็วนะ แต่ว่าเรื่องที่อยู่ใน ดี เอส ไอ เนี่ย ที่พยานหลักฐานหลุดกันมาต่างๆนั้น คดีเนี่ยนะครับในชั้นพนักงานสอบสวนก็ยังไม่เป็นที่ยุติ
อ่าใช่
ซึ่งต้องใช้เวลากับพยานจำนวนที่มากนี้ หลังจากเสร็จสิ้นเนี่ยนะครับก็ต้องส่งไปอัยการยื้อกันอีก นะครับกว่าจะไปถึงศาลนั้นเนี่ยไม่รู้ว่าเนี่ยนะครับวุฒิสภาชุดนี้จะหมดวาระแล้วหรือยัง
เออ
แต่ว่าเนี่ยนะครับในส่วนของคุณภูมิธรรม กับคุณทวีเนี่ย นะครับจะไปถึงก่อนและและจะเร็ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตาม ไม่ว่าเนี่ยนะครับจะหลุดกันมาอย่างไรแต่คดีมันยังไม่ถึงอะ
อ่า
นะครับเพราะว่ายังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนอะ
อืม
และก็ยังสู้ยิบตากันอยู่ และเนี่ยนะครับเอาผมยกตัวอย่างว่าถ้าเอากันแบบเข้มข้นกันเนี่ย หลังจากที่พรรคประชาชนอภิปรายเนี่ย และไม่ยอมไปยื่นถอดถอน ไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
หรือจะไปยื่นเนี่ยนะครับไปที่ปปชเลยทันทีนั้นเนี่ย ไปยื่นกรมสรรพากรกับกรมที่ดินก่อนเนี่ยแล้วก็ ท้ายที่สุดไม่ได้ไปไปโรยเกลือตามที่ว่าเนี่ย ถ้าข้อมูลนั้น วุฒิสภาเนี่ยนะครับหนึ่งในหนึ่งในสิบคือยี่สิบเสียง
ครับ
ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญโดยตรง เห็นไหมเกมมันก็พลิกคือถ้าถ้าหักลำกันจริงๆเนี่ย
อ๋อ
นะครับมันมันมีเรื่องมันมีมันมีเรื่องนี้อยู่เพราะว่า ลำพังของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถ้าพรรคประชาชนไม่ยื่นเองเนี่ย พลังประชารัฐและฝ่ายค้านที่เหลือมันไม่เพียงพอ
ไม่พอใช่
นะครับกับ สี่สิบห้า สี่สิบหก เสียง
อ่า
นะครับแต่วุฒิสภาเหลือเฟือ
โอ้
ใช้เพียงแค่ยี่สิบเสียงเท่านั้นเองนะครับยื่นกันได้อีกหลายๆรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไอ้ดุลแบบนี้เนี่ยดูเสมือนว่ามันจะเป็นต่อแต่ว่าถ้าถ้ารบกันกันอย่างเต็มที่ก็นับเวลาถอยหลังกัน
อืม
อืม แปลว่าตอนนี้ก็คือ ก็ต้องอยู่กันไปแบบนี้ ตบจูบ ตบจูบกันไปเหมือนเดิม เหมือนที่เราเคยเห็นกันมาสำหรับเพื่อไทยและภูมิใจไทยใช่ไหมคะ?
คือมันก็ไม่อยากอยู่กันแล้ว
อารมณ์มันประมาณยังไงคะคุณจตุพร
คือแต่ว่ามันไปไม่ได้ไง
อืม
เพราะว่าโดยสภาพเนี่ยนะครับว่ามันถูกล็อกไง คือคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยพอมันข้ามขั้วกันมาอย่างนี้เนี่ย และก็ตัวเองปกติเนี่ยนะครับอยู่กับกระแสสูงมาโดยตลอดเนี่ย พอกระแสมันไม่ใช่เนี่ย ยุบสภาก็เสี่ยงตายเพราะเคยยุบสองครั้งก็ตายทั้งสองครั้ง และอำนาจมันหายไปครึ่งหนึ่งก็ไม่กล้าเสี่ยง นะครับจะเอาภูมิใจไทยออกแต่ละกระบวนการเห็นไหม นอกจากเสียงในจำนวนสภาเนี่ยในการที่จะโหวตคว่ำกฎหมายแล้วเนี่ย เขายังมีสิทธิ์เนี่ยนะครับเข้าชื่อร้องร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอื่นใดอีกนะครับมันมันรับมือกันไม่ไหวเพราะขนาดนี้ก็ยังรับมือกันไม่ไหว นะครับนี่พรรคเพื่อไทยผมบอกก็โชคดีอย่างเดียวว่า พรรคประชาชนเนี่ยเขาเขาไม่ประหารเขาแค่รำดาบ
อืม
แค่แค่อภิปราย
ใช่
นะครับแต่ว่าไม่เอาถึงตาย
เออทำไมอย่างนั้นไม่รู้นะ
เขาก็บอกว่านี่นะครับไม่อยากจะใช้นะครับใช้ใช้ผ้าสกปรกเนี่ยครับไปทำความสะอาดสิ่งสกปรกมันยิ่งสกปรกต่อ นะครับว่าอธิบายกันไป ว่าเป็นกฎหมายของคณะยึดอำนาจ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าไอ้ที่เลือกตั้งก็กฎหมายของผู้ยึดอำนาจเหมือนกันนะ
เออใช่เลยใช่เลย
อืม
คืออย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับความที่เดินกันอย่างไม่สะเด็ดน้ำเนี่ย คือการอภิปรายเนี่ยที่บอกว่าเรื่องจริยธรรมให้คุณอุ๊งอิ๊งไปแสดงความรับผิดชอบเองเนี่ยโดยที่เขาไม่ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญ ก็แสดงว่า ไม่ต้องการอะไรอยู่แล้ว
ใช่
แค่เล่าสู่กันฟัง หรือแม้แต่กระทั่งว่าไปยื่นหาคำตอบจากกรมสรรพากรก่อน แล้วจึงจะไปยื่นที่ปปช ก็กรมสรรพากรเขาเป็นกลไกของรัฐ กรมที่ดินก็เฉกเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะฉะนั้นหาอะไรไม่ได้นะครับจากการอภิปรายวันนี้นอกจากความมันความสะใจ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าไม่ได้อะไร นะครับอย่างที่ผมบอกว่าไอ้ที่ไปไปไอ้โรยเกลือเนี่ย คือแผลมันอยู่ที่หน้าแข้งแต่มาโรยที่หัวที่ไอ้หัวเข่าอ่ะ <laughs> มันไม่แสบ
ใช่
คือปัญหาแผลมันอยู่ที่หน้าแข้งแต่มาโรยที่หัวเข่าอ่ะ
อืม
แล้วก็บอกบัดนี้ได้โรยเป็นที่เรียบร้อย มันก็แค่หัวเข่าเค็มเท่านั้นเอง
อืม มองแบบนี้ได้ไหมคะว่าเขาอาจจะอยาก เอ่อ แสดงตัวตนที่ชัดเจนว่าการที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนั้นให้ผ่านการเลือกตั้งเท่านั้น ให้เป็นไปตามครรลองของประชาธิปไตยไม่อยากที่จะใช้วิธีการอื่นใด ที่อาจจะถูกเขียนขึ้นมาโดยอำนาจของคณะรัฐประหารอะไรแบบนี้
คือถ้าไม่รับก็ตัวเองต้องไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งตั้งแต่ทีแรก อันอันนี้เรื่องใหญ่นะ
ครับ
ผมนี่เคยแสดงจุดยืนเรื่องนี้
อ่า
ก็คือตอนรัฐธรรมนูญหกสิบผมผมไม่รับ
อืม
นะครับและถ้าผ่านผมไม่ลงรับสมัครรับเลือกตั้งด้วย
อ่า
วันนั้นผมยังมีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่
อ่า
ก็นี่ไงคือถ้าไม่ยอมรับคุณต้องไม่ยอมรับตั้งแต่ต้น
เออใช่
ไอ้นี่คุณยอมรับไปลงสมัครอยู่ภายใต้กลไกนี้
เออเออ
แล้วยังไง ก็คุณยอมเป็นผู้แทนตามกลไกนี้
อืม
ยื่นอภิปรายก็ตามกลไกรัฐธรรมนูญนี้ และก็มีเส้นทางให้อย่างชัดเจนว่าถ้าเรื่องทุจริตผิดกฎหมายเนี่ยไปที่ไหนกันได้ต่อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือการเปลี่ยนแปลงใดๆเนี่ยนะก็ตัวเองก็ยังมีคดีอยู่ที่ปปชอยู่ แล้วก็คิดไปยื่นที่ปปชด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าต้องรอคำตอบจากกรมสรรพากรกรมที่ดินก่อน แต่ว่าคุณยอมรับปปชได้ไปยอมรับศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
ไอ้ปปชศาลรัฐธรรมนูญก็มาจากที่เดียวกันนะ
ที่เดียวกันเออ
แล้วแล้วยังไงต่างกันยังไงอะ
เออ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคือจะอธิบายอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ปัญหาก็คือว่า ในการทำหน้าที่พรรคฝ่ายค้านนั้น คือถ้าฝ่ายค้านแบบนี้เนี่ยใครอยากใครก็อยากให้พรรคประชาชนก็เป็นพรรคฝ่ายค้านนะ เพราะไม่ระคายผิวไง
ใช่
นะครับหมายความว่าดาบที่จะเอาถึงตายไม่ฟัน นะครับแต่ใช้ดาบทองหลางเนี่ยคอยรำอยู่นั่นน่ะ
ใช่
ดาบทำไมทองหลางรำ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 
ใช่ใช่ พรรคประชาชนเนี่ยอย่าลืมนะว่าเขาตอนนี้เขามองว่าคุณเนี่ย ก็คือเครือข่ายทักษิณเพราะว่าผู้นำจิตวิญญาณไปฮ่องกง
นะ
เออพร้อมแม่ด้วยไปเจอทักษิณอ่ะอ้าวแล้วยังไงแล้วคุณก็ชกไม่เต็มหมัดเขาถามว่าชั้นสิบสี่อ่ะคุณมีตั้งร้อยคนทำไมคุณไม่ทำอ่ะ อ่า
คือคือปัญหาคือว่านี่นี่ไงคือความจริงเป็นการเป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ย และตัวเองแสดงเจตนาต้องการได้เสียงเกินเกินครึ่ง
อืม
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยแต่คุณต่อยไม่เต็มหมัด
อืม
เพราะเนี่ยนะครับหลังจากนี้คุณโดนเรื่องที่ ที่ปปชเนี่ย นะครับแล้วก็ส่งเรื่องไปตามกระบวนการตามลำดับ และท้ายที่สุดคุณต้องมีอันเป็นไป และใครไปสนใจอะไรคุณบ้างหรือเปล่าล่ะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อทำหน้าที่ฝ่ายค้านเนี่ย คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องทุจริตผิดกฎหมายนะ
อืม
คือถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวเนี่ยไม่อยากใช้กลไกนั่นก็ว่ากันไป
ใช่ใช่
แต่ไอ้เรื่องนี้คุณกล่าวหาเขาว่าหลบเลี่ยงภาษี
เออ
ก็กลไก มันปลายทางมันอยู่ตรงนั้น
เออ
นะครับแล้วก็เร็วที่สุดระงับยับยั้งความเสียหายของประเทศเร็วที่สุดและคุณก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่ต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้แค่เรื่องนี้คุณก็ไม่ก้าวข้ามไม่ผ่าน
ใช่
อืม
คุณหนักกว่านักการเมืองเก่าด้วยซ้ำนะเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่
นะครับคือคือหมายความนักการเมืองเก่าที่ถูกกล่าวหาเนี่ย
อืม
นะครับเขาก็ยังเล่นกันเต็มนะ
อืม
คือหมายความว่าฝ่ายค้านรัฐบาลก็ทำหน้าที่กันเต็มหมัด
อืม อืม
แล้วก็เห็นได้อย่างชัดเจนว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่ว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมาเป็นรัฐบาลฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นพรรคฝ่ายค้านฟาดกันเต็ม
อืม
อืม
เหลือรอดชีวิตกลับมาก็มาก็ว่ากันต่อ
อืม
อืม
แต่ว่านี่นะครับ การอภิปรายอย่างเดียวทั้งคืออภิปรายอย่างเดียวเนี่ย ก็รู้อยู่แล้วว่าเสียงข้างมากเป็นของรัฐบาล
อ่า
นะครับกลไกรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สี่สิบ มาเนี่ย เขาก็ออกแบบให้มีองค์กรนะครับตามรัฐธรรมนูญ เพื่อที่จะดำเนินการต่อ
อืม
ไม่ให้พวกมากลากไปไอ้พระหนึ่งโจรห้าเนี่ยถ้าโหวตกันยังไงก็แพ้โจร
อ่าใช่
นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีองค์กรอื่นๆ คือคุณจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ตาม แต่ว่ามันมีเส้นทางนี้ทำไมคุณยอมรับกติกาการเลือกตั้งแบบนี้ได้
อืม
อืม
แต่คุณไม่ยอมรับกลไกอื่น
อ่า
คุณเข้ามาเพราะรัฐธรรมนูญหกสิบนะ
ค่ะ
แล้วก็คุณดูดิ ไม่เอาลุงมีลุงไม่มีเราแต่พรรคเพื่อไทยหนึ่งคือเศรษฐาเนี่ย
อืม
ถามว่าสวตอนยุคนั้นน่ะมาจากอะไรอ่ะ
อ่า
คณะปฏิวัติหรือเปล่า มาเออ
คือ คือคือสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับมันทำให้การเมืองเนี่ย
เออ
นะครับมันถึงจุดที่วิกฤตสถาน
อืม
เห็นไหมคือไม่มีใครทำลายการระบบการเมืองในประชาธิปไตยนี้ได้เท่ากับนักการเมืองในระบบประชาธิปไตยนี้เอง
อืม ทีนี้พูดถึงระบบแบบนี้อะค่ะ แล้วเรื่อง Entertainment Complex ที่รัฐบาลบอกว่ามันไม่ใช่คาสิโนเนี่ย คุณจตุพรมองว่า จะไปสู่จุดไหนอย่างไร เพราะระหว่างนี้ก็เห็นว่าให้สสเนี่ยไปทำความเข้าใจกับประชาชนอยู่เลยนะคะ
คือการยืนแบบ นะครับการอธิบายแบบ เหมือนคนไทยเนี่ยโง่ คนที่เขาค้านนี่คือราชบัณฑิตบรรดาแพทย์บรรดานักวิชาการภาคประชาสังคม นะครับเขาก็ ไม่มีใครที่ไม่ไม่มีความรู้ ประชาชนเขาก็สดับฟังกันได้เพราะอยู่ท่ามกลางปัญหาลูกไปติดการพนันเนี่ยออนไลน์เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม คือคุณอธิบายว่า Entertainment Complex ไม่ใช่คาสิโนคุณเอาคาสิโนออกไปดิ แล้วก็ไม่ต้องทำกฎหมายด้วยเพราะว่า ทั้งเขาสร้างได้เลย
ก็ได้เลย ได้เลย
นะครับคือเจตนาคุณไม่ต้องการทำ Entertainment Complex แต่ว่าไอ้นั่นเอาไว้ไว้เป็นเครื่องเคียง
อืม
ไว้สำหรับการอธิบาย นะครับจริงๆคือต้องการเอาบ่อน และต้องการเอาที่การท่าเรือด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีบ่อนก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ทำพรบนี้
ใช่ ใช่
นะครับจะอยู่ดีๆจะไปเช่าทำห้างเลยเนี่ย
เออ
ทำโรงแรมเลยเนี่ยนะครับทั้งที่เขาเป็นกิจการที่ได้กำไรเนี่ยขั้นต่ำปีละหกเจ็ดพันล้านเนี่ย เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการแต่งตัว ความจริงก็ออกแบบล่วงหน้ากันอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญที่ผมบอกไงว่าไอ้การพนันออนไลน์เนี่ยจะถูกบีบเข้าสังกัดไอ้บ่อนคาสิโนใหญ่รายได้มาจากคนไทย
อืม
ลูกหลานไทยความชิบหายจะอยู่กับประเทศไทย
เอ้าเขายอมรับแล้วเขาบอกว่าเขาจะเอาตังค์จากไหนอ่ะเออก็ต้องก็นี่ก็ยอมรับแล้วไอ้อ้วนน่ะมันบอกอ่ะไอ้ตุ้มไม่เจไม่ใช่อ้วนบุ้มทำนะไอ้ลูกพี่
อ่า
ไอ้ไอ้รัฐมนตรีช่วยคลังอ่ะเออลูกไอ้ไอ้ลูกไอ้นั่นน่ะ
คุณจุลพันธ์ อืม
เขายอมรับเลยเพราะฉะนั้นจะมาห้าสิบล้านคนไทยเข้าไม่ได้จะเอาตังค์ที่ไหนมาสร้าง entertainment อ่ะ
คือสำคัญก็คือว่า คือพวกนี้เนี่ย คือโดยข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ได้มีเจตนาต้องการไปรื้อบ่อนที่มีอยู่ทั้งประเทศที่เรียกว่าบ่อนเถื่อนหรอก เพราะว่าลูกค้ามันคนละแบบ
ใช่
นะครับเพราะว่าที่กฤษฎีกาเนี่ยเขาออกแบบว่าตอนไหนตอนแรกคุณว่าแม่คนไทยเล่น นะครับหรือว่าคนไทยเล่นต้องจ่ายตังค์เขาล็อกหนักเลย นะครับว่าต้องมีบัญชีห้าสิบล้านหกเดือน จึงมีสิทธิ์เข้าเล่นปรากฏว่า รัฐบาลจะเป็นจะตายขึ้นมาให้ได้ และท้ายที่สุดก็จะไปแก้นะ แต่ว่าเนี่ยครับเวลานี้เนี่ยนะครับก็รักษาทรงนี้ไว้ก่อนให้ผ่านด่านแรกเสียก่อน
อืม
นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องใหญ่เนี่ยคือเรื่องนอกจากว่าไอ้ออนไลน์เนี่ยออกกฎกระทรวงต่อได้ทันทีเนี่ยนะครับที่ทำให้สังคมมันพินาศเนี่ย นะครับแต่ว่าไอ้หลักใหญ่นั่นเนี่ยไอ้ตัวคาสิโนเนี่ย มันคือแหล่งฟอกเงินขนาดใหญ่ต่อไปนี้
ถูกต้องเพราะเงินในการพนันเนี่ยมันเป็นการ transfer เงินคนหนึ่งไปอีกคนหนึ่งแล้วก็ไปที่เจ้าของบ่อนมันก็อยู่แค่นี้มันไม่มีมาก
ถูกถูกต้อง
แต่ว่าฟอกเงินเนี่ยโอ้โหมหาศาล
เพราะว่าเช่นสมมติเอาเอาเงินเอาเอาง่ายๆว่าเอาต้องการฟอกเงินร้อยล้านเนี่ย ยอมเสียไปทักสิบล้านหรือยี่สิบล้านเนี่ย
อ่า
แล้วออกมาเป็นเงินขาวเคลียร์เลย
อ่า
เห็นไหมแล้วเงินที่ได้มันก็ได้จากการทุจริตคอร์รัปชัน
อ่าใช่
ได้จากการขายยาเสพติดค้ายาเสพติด
อ่า ใช่
แล้วบ้านเมืองมันไม่เสียหาย คือณขณะนี้การอธิบายเช่นเรื่องเรื่องรายรับเอารายได้เข้าประเทศเอาเทียบแค่การท่าเรือที่เดียวเนี่ย เห็นไหมสามสิบปีสองแสนกว่าล้านอาจจะถึงสามแสนล้าน แต่ไอ้การไอ้บ่อนคาสิโนเนี่ยได้เพียงแค่สามหมื่นห้าพันล้าน
อืมใช่
นะแม้ที่รายได้เข้ารัฐเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น อยู่เดิมๆนี่ก็รายได้มากกว่าอยู่แล้ว นะครับถ้าไปสนับสนุนดีๆเนี่ยปีอาจจะถึง สามสี่ แสนก็ได้
ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างที่บอกว่า ไอ้พวกนี้มองเห็นสมบัติชาติเนี่ย มันก็มีความต้องการ แต่ผมเชื่อว่านี่ครับคือถ้ารัฐบาลมีความมั่นใจที่อ้างว่าให้ผู้แทนไปทำความเข้าใจ แต่ไม่ได้บอกว่าทำความเข้าใจตรงไหน ลองถ่ายทอดมาให้ดูสักที่ว่าผมอยากจะฟังว่า ไปทำความเข้าใจกับประชาชนเรื่องอะไร
นี่ไง
นะเพราะว่าวันนี้ไปทำความเข้าใจ แล้วก็ประชาชนเข้าใจแล้วด้วย
อืม
ปัญหาว่าแล้วทำตรงไหน
และเสียงส่วนใหญ่เห็นด้วยเออบอกแล้ว
อ่าเห็นด้วย ก็เนี่ยประชุมวิสามัญยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบพฤษภาก็เอาเข้าสิ
อ่า เออ
อืม ในท้ายที่สุดคุณจตุพรคิดว่าประชาชนจะได้เหนื่อยกันอีกรอบไหมคะเนี่ยกับเรื่องคาสิโนเนี่ยค่ะ
คือผมว่าอย่างไรก็ตามนะครับผมไม่รู้ว่าท้ายที่สุดมันจะจบเรื่องนี้อย่างไรนะ แต่ว่า หลังจากวันวันที่สามสิบเราคงจะเห็นร่องรอย ปัญหาว่ามันจะเดินไปถึงแบบไหน นะครับเดินไปถึง คุณทักษิณกลับเข้าคุกหรือจะต้องหลบลี้หนีภัย คุณทักษิณไม่อยู่สภาพรัฐบาลอย่างไร นะครับจะไปแบบแบบคันลอง หรือจะไปแบบถูกคว่ำกระดาน นะครับทุกอย่างนี่เกิดขึ้นได้ทั้งสิ้นเพราะความเป็นจริงเหตุผลแวดล้อมเนี่ย มันมาก นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าการไม่ยี่หระนะครับการแสดงความคิดที่มันทายท้า นะครับไม่รู้สึกสำนึกใดๆทั้งสิ้น นะครับผมว่าจะเป็นแรงกระเพื่อม ผมก็วาดหวังว่าจะได้เปลี่ยนแปลงตามวิถีนะแต่ว่าในนาทีนี้ผม ครึ่งๆนะว่าจะเปลี่ยนแปลงตามกระบวนการหรือไม่ใช่กระบวนการ
อืม
เพราะว่าช่างหาเรื่องคือวอนหาเรื่องเหลือเกินนะ
เรียกแขกตลอดเวลา
นะครับเรียกแขกนะครับทั้งเรียกแขกเรียกรถถังอะ
เออเรียกรถถังเนี่ย
อืมค่ะ
เรียกรถถังน่ากลัวนะ
น่ากลัวเพราะเพราะว่าในแต่ละเรื่องที่ทำนั้นเนี่ยนะครับ
เออ
คือคือพูดง่ายๆว่ารัฐบาลไปสร้างเหตุผล
เออ
นะครับในการที่จะถูกล้มกระดาน เพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับ ตัวเองนั้นพยายามบอกว่า ประชาชนอย่าออกมาเดี๋ยวทหารจะยึดอำนาจแต่ว่าตัวเองไม่ยอมที่หยุดกระทำความเสียหายให้เกิดขึ้นกับชาติบ้านเมืองและประชาชนก็จะถูกอ้างว่าเป็นเพราะประชาชนทหารจึงมายึดอำนาจความจริงก็เป็นเพราะรัฐบาลนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเป็นสองทางสองแรง
อืม
ผมไม่แน่ใจว่าจะปรับครม.ทันหรือไม่แต่ความจริงควรจะรีบปรับอย่างน้อยพวกนี้จะได้สักเดือนสองเดือนก็ว่าไป
ไว้ประดับบารมีหน่อยนะคะว่าเออ
อย่างน้อยก็ไปใส่ตอนรีดงานศพ
<chuckles> อ่ะวันนี้
อ้าวแล้วก็เหมาะกับงานศพไทยเลยเหมาะกับงานศพไทยเลยเพราะเขาถามฝากถามมาว่าทำไมงานศพไทยเนี่ย เขาถึงต้อง ไปกล่าวแต่คุณงามความดี
อืม
คำตอบเขาดีมากครับถ้ากราบก็ถ้ามากล่าว ความชั่วนะมันบอกสามวันยังไม่ได้เผาเลย
เพราะเพราะว่าบางทีตอนอ่านประวัติ นะฮะเมียก็ไปกระซิบลูกไปเปิดโลงดูน้ำพ่อมึงหรือเปล่า
ใช่ใช่ก็ถึงได้บอกถ้ากล่าวความชั่วสามวันไม่จบอะ
ค่ะวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณจตุพร พรหมพันธุ์มากๆนะคะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง สิบสาม สยามไทยนะคะรวมไปถึงฝากผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอไลฟ์สด YouTube ด้วยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาตามกันต่อกับเรื่องของชั้น สิบสี่ กับแพทยสภาโดยคุณหมอตุลสิทธิสมวงศ์นะคะพักครู่เดียวเดี๋ยวมาค่ะ